น้องปีใหม่ฉลาดตอบเมื่อสงกรานต์ถามลูกสาวทำไมเหม็นจัง แม้ว่าช่วงนี้นะคะ คุณสงกรานต์จะมีเวลาให้กับแมทภีรนีย์เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วง in love ตามที่เป็นข่าวดัง ตั้งแต่ช่วงเปิดตัวมาเลยนะคะ แต่สงกรานต์นะคะก็ไม่ลืมค่ะที่จะหาเวลาว่างเพื่อดูแลลูกสาวสุดที่รักนะคะ อย่างน้องปีใหม่ค่ะ ซึ่งทุกคนในบ้านเตชะณรงค์นะคะ ก็อดเอ็นดูลูกสาวหลานสาวตัวน้อยไม่ได้ค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ คุณปู่ไพวงศ์ก็ลงภาพน้องปีใหม่นะคะ แล้วก็แคปชั่นที่บอกว่า ปีใหม่มากราบครูบาบุญชุ่มกับป้าป๋าค่ะ รวมถึงอีกภาพนะคะ ที่น้องปีใหม่เนี่ยนั่งตักคุณสงกรานต์ค่ะ แล้วก็แคปชั่นขึ้นว่าปีใหม่อยู่ไหนก็มีแต่เรื่องขำ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างพ่อลูกค่ะ เมื่อคุณพ่อสงกรานต์นะคะ หอมหัวน้องปีใหม่นะ แล้วก็แซวว่าทำไมปีใหม่เหม็นจัง แต่ลูกสาวค่ะ น้องปีใหม่ก็ฉลาดตอบคุณพ่อทันควันเหมือนกันนะคะ ตอบว่าป๊าป๊าเหม็นมากกว่าค่ะ ยิ่งโตก็ยิ่งมีพัฒนาการความน่ารักนะคะ แล้วก็ความสดใสในสไตล์ของน้องปีใหม่ค่ะ ที่ใครๆเนี่ยเจอก็ต้องตกหลุมรักเด็กน้อยคนนี้อย่างแน่นอนค่ะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ของคุณสงกรานต์แล้วก็น้องปีใหม่ค่ะ เราก็เอามาฝากนะคะ ใครที่ นะติดตามข่าวของทั้งคู่นะคะ ก็คุณสงกรานต์แกก็ยังดูแลลูกค่ะ ยังไปมาหาสู่ยังพามาเล่นกับครอบครัวเตชะณรงค์อยู่เป็นประจำนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ